ดูค่ะดูค่ะ หนูไม่ได้สนใจเลยใช่ไหม
เอา
พี่พอใจลูก หนูบ่สนแล้วเขาว่า หนูอยากมักมวนเนาะ หนูกำลังมวนหนูบ่สนแล้วชุดงามเนาะ
เนี่ยอย่าเดินอย่าเดินเนี่ย
อุ้ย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 พ่อพี่พอใจเอาละพี่พอใจ
แน่แน่แน่
พ่อ
เอานุ่นโคลนเด้อ
พ่อพ่อล้วน
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เรามาดูสองสาวใส่ชุดสวยนะคะแม่แม่
เอานี่ นี่
เดินกินหญ้าหน้าบ้านนะคะแม่แม่ขานี่นะคะ
เอา
อ้าวอ้าวเห็นกาแฟแล้วอ้าว ให้กินหญ้าหน้าบ้านนะคะวันนี้ใส่ชุดสวยเลย นี่นะคะชุดของพี่อุ้มบุญนะคะ ขอบคุณพี่อุ้มบุญนะคะที่ให้ชุดสวยๆให้พี่พอใจน้องรุ่งฟ้าค่ะ ดูค่ะเด็กอ้วนค่ะแม่แม่ เด็กอ้วนเนาะ ชุดเขินหมดแล้วค่ะ อ่าเด็กอ้วน ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแม่แม่ นี่นะคะพี่พอใจนะคะแม่แม่ค่ะ นี่ค่ะ
เอา
ใส่เลาะเดินกินยาหน้าบ้านนะคะแม่ หายป่วยแล้ว
เอา
หายป่วยแล้ว
เอา
นี่ก็ออกเดินแต่เช้าเลยนะคะเดินกินหญ้าหน้าบ้านนะคะ
ถอยมาถอยมา
วันนี้อาบน้ำขัดตัวนะคะแม่ค่ะอาบน้ำขัดตัวนะแล้วก็ใส่ชุด เดินกินหญ้าหน้าบ้านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่พอใจน้องรุ่งฟ้าด้วยนะคะ เป็นยังไงคะเด็กอ้วน เป็นยังไงหวัดดีแม่แม่แล้วยัง ไหนหวัดดีแม่แม่แล้วยังหวัดดีค่ะแม่แม่ก่อน
สวัสดีค่ะสวยเลย
หวัดดีค่ะแม่แม่ก่อน
สวัสดีค่ะสวยเลย สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะแม่แม่ก่อนหวัดดีค่ะยกยกมือด้วย
ยกมือด้วยยกมือด้วย ยกมือด้วย
ยกมือด้วย
ยกมือด้วยนี่
ห่วงกินนะคะแม่แม่
สวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่แม่ค่ะ วันนี้มาโชว์ชุดสวยค่ะแม่แม่ โชว์ชุดสวยค่ะ เด็กอ้วนก็จะชอบใส่ประมาณนี้เลยนะคะแม่แม่ค่ะเหมือนคนอ้วนเลยเนาะชอบใส่ประมาณนี้นะคะแม่แม่ น่ารักนะคะ ดูค่ะ
เอาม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 า
ไปทางไหน อยากเล่นละตี อยากวิ่งเล่นละตี อยากเล่นก็เล่น วันนี้ใส่ชุดเล่นเลย
เอา เอา
ไม่เล่นค่ะไม่เล่น จะเดินไปไหนลูกจะพากันเดินไปไหน
ถอย ถอย
จะพากันเดินไปไหน หืมเดินเลาะกินหญ้าก่อน พี่พอใจนี่อยากไปเลยเด้นี่
อ่าถูต้นไม้ไม่ได้ถูไม่ได้ถูเนี่ยเนี่ยถอยถอยเนี่ย ถอย เนี่ย
ห้ามถู
มา
ห้ามถูพ่อล้วนบอก
เนี่ย ถูไม่ได้
ถูไม่ได้ถูไม่ได้ลูกห้ามถูค่ะ
เล่นนั่นไป
เล่นไป หนูไม่อยากเล่นบ่
เล่นกับกินหญ้าไหม
เพราะว่าไม่เล่นกับไปกินหญ้าไป
เอาเอา เอา ถอยลุงถอย
ลุงลุงไปซ้ายนั่นลุง
เอา
เดินกินหญ้าอยู่แถวนี้ก็ลูกเดินกินหญ้าก่อน ไหนพ่อ พ่อเดินให้กินสิไหนนั่งลงสิ
ถอยถอยเนี่ย
มานั่งลงกับพ่อเร็ว นั่งลงเร็ว เร็วใครจะนั่งให้พ่อเอายาป้อนเร็ว ไม่นั่งนั่งไม่เอ่ย
พื้นไม่เรียบ
คือไม่เรียบนั่งไม่สบาย โอ้โหดูทางนู้นค่ะแม่แม่
เออฮะ ฮะฮะ ทำอะไร
ทำอะไร
ถอดถอดน้ำแตกถอยมามามาถอดน้ำแตก
แม่แม่ค่ะท่อน้ำท่อนะ
เนี่ย มา ถอยมา
โอ้ยชุดสวยด้วยลูกเพื่อไปถูข้างหน้าคักเถอะ
มา ถอดถอดน้ำมา
พ่อบอกว่าท่อน้ำลูก
มา มา
จะถูกท่อน้ำแตกละแตกแตกหลายรอบไปได้นี่ตรงนี้นี่
มา มารุงมา มา กินตรงนี้มา
กาแฟ กาแฟมาเฝ้าด้วย อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วพี่พอใจ อยากเล่นกับกาแฟแล้ว
เอาเอา เอา
กินหญ้าแถวนี้เหรอลูก
เอามา มา
พี่พอใจไปแล้วนะคะแม่แม่ พอเรียกมา
มา
กินหญ้าก่อนโอ้โหอยากเล่นแล้วเด้อนั่น
ถอย มา มา เอาเนี่ย
น้องลูกไม่สนเด้อกินอย่างเดียวเด้อเขาว่า แต่แต่ไผสิเฮ็ดหยังกินอย่างเดียวเนาะ ยาสดๆนะคะแม่เนาะ กินอร่อยเลยนะแม่ทุกคนแล้วยาก็สวยด้วยนะคะ มีพ่อบ้างมีคนมาช่วยแล้วพ่อลุงก็ได้พาน้องพอใจน้องฟ้านะคะโอ้ยเนาะชุดงามค่ะคุณแม่ค่ะเบิ้งค่ะ
เออ
ลูกสาวโบบ่สนใจเรื่องความงามเด้อที่นี่
เนี่ยถอย
<laughs>
ถอย ถอย
โอ้ย
โอ้น้ำจะแตกเลยมามาถอยมามามาโทนโทน
อ้าอีกแล้ว
เนี่ย ถอยมา
ชอบนะ
มา
ตรงนั้นที่เล่นเยอะแยะลูกเอ๋ยโอ้ยเยอะแล้วพ่อนั้นนิดเดียวนั่นน่ะ นั่นว่าแล้ว
เออ ไม่เอา
โอ้ยเนาะ
อืม
ชุดสวยเด้ลูกชุดสวยเด้
มามา
อืม แม่
เนี่ยอย่าเล่น เนี่ย
ดูครับพี่พอใจ
เนี่ย
พี่พอใจเป็นยังไงลูกน้อยสนุกอยู่คนเดียวบ่ โอ้ยโอ้ยชุดเปิดแล้วกระโปรงเปิดแล้ว สาวกระโปรงเปิดแล้ว
มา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  เนี่ยอย่าเล่น เนี่ยกินยามา
ที่คึกเลยได้เนี่ยพี่พอใจนี่
มา
อ่านั่น นั่งแล้วน้องลุงนั่งกับพ่อแล้ว นั่งแล้วพ่อเด็ดยาให้กินแล้วนั่งลง น้องลุงนั่งละนั่ง เป็นยังไงพี่พอใจกรีดกราดเลยเป็นยังไงลูกฮะ หนูเป็นยังไงหนูหายป่วยกรีดกราดเลยหรือยังไง ฮะ หนูเป็นยังไงคะ อืมลูก เป็นยังไงกันคะ โอ้โอ้ โอ้โห
อย่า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 คิดอย่าคิด
โอ้ย โอ้ย
อย่าคิด
สาวกระโปรงเหียนวันนี้ไปเรียนบ่นอ วันนี้โดดเรียนเด้อค่ะแม่แม่สาวกระโปรงเหียนโดดเรียนเด้อค่ะมื้อนี้
เนี่ย
น้องลูก
เออ อย่าเล่น อืม
เป็นจังได
โอ้
โอ้ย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 เป็นจังได
มามา
ฮะ
ต้มต้ม
เพราะว่าต้มต้มเอ้
นี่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 อย่าอย่า
ยต้มต้มต้มอย่าอย่าคิดอย่าคิดพ่อบอกว่านั่นนั่น
ฮะ
มันบอ คือมันมีต้มอยู่หน่อยเดียวหูเดียวนี่ ฮึมฮึมฮึม เฮ้ย โอ้ยหายป่วยหลังจากหายป่วยนะคะแม่ เสียงนี่ดีจริงๆเลยนะคะพี่พอใจ
เนี่ยอย่า
นานนานจะไปอีกแล้วตรงๆนี้ โอ้ยชุดเปื้อนเลยน้องลุง อ่ะน้องกินยาเด้คุณพี่เป็นจังได อยากเด่นตีบ่ได้เด่นดุนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ
เนี่ยลุง เนี่ย
มันพ่อไอ้นั่งเลยนั่นนั่งกินยากับพ่อไปพี่พอใจ นั่นนั่นนั่นดูค่ะ โอ้ย นั่งกินยาคือสิบมนเขาอ่ะ พ่อบอนอีละตี มานั่งกับพ่อไปทั้งคู่เลยนั่งกินยากับพ่อเลย
เนี่ย
นั่งเร็ว นั่งลูกนั่งลูก นั่งเลยละนั่งเร็ว นั่งกับพ่อแล้วใครจะนั่งเร็ว มาที่นั่งก่อนบ่ตรงนั้นเรียบๆค่ะแม่แม่เนาะ นี่
อ่ะ
หาที่เรียบๆเด้อพ่อหาที่เรียบๆสำหรับหนูเว้ย
นั่งลงเลย นั่งลงเลย
ใครจะนั่ง
นั่งลง นั่งลงเลย
อันนี้แดนอย่างเดียวเนาะ
นั่งลงเลย
นี
เออ่
น้องลุงคะ น้องลุงลูก
นั่งลงเลย
น้องลุงนั่งลงค่ะเอ้ยดูค่ะ
นั่งลงเลย
เอ้ย
นั่งลง
โอ้ย
เออ
ถึงดอง
เอานั่งลง
น้องลุงนั่งค่ะน้องลุงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง
นั่งลงเลย นั่งลงเลย
นั่งลงให้พี่ผู้ชายไปน่ะนั่งลงเร็ว
นั่งลงเลย นั่งลงเลยนั่งลง
โอ้ยกว่าจะนั่งได้เนาะ
นั่งลง
นั่งลงค่ะน้องลุง
นั่งลงเลย
นั่งลงแล้วลูก นี่พอใจไหมนั่น หืม
นั่งลงเลย นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง เออ เออนั่งลงเลยนั่งลงเออ
เอออย่างนั้นเลยลูก
เอออ่ะ
อืม
อ่ะอันนี้อ่ะ ดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัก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 ยา
โอ้ยตายตาย
ยา
พอใจ
ยา ยา โอ้โอ้ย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 
ใช่พ่อเคล็ดแล้วบ่
เอา
นั่งยังไงลูก
โอ้ยตักคนละขนาดเลยเนาะจะมานั่งกันเนาะ
โอ้ยแม่แม่นั่งตักพ่อเลยเด้อ นั่งไม่ธรรมดาเด้อลูกสาวนี่หานั่งกระตักพ่อนี่ ลูกสาวนี่ไม่ธรรมดาเด้อ ดูดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ ดูดูแม่แม่ โอ้ยเนาะพี่พอใจเฮ็ดจังใดยังสั่นลูกฮะก็มาคักแท้ โอ้ยเพื่อกันคักเนาะ
โอ้ย นั่งพอไปได้ไปหานางน้องเลยเด้อทีนี้
<laughs> โอ้ยน้องเขาว่าจังน้อยสิเป็นคือพ่อลูกก้นเขาว่า น้องว่าจังน้อยสิเจ็บคือพ่อและลูกก้นละเขาว่า ให้นั่งอ้ายเป็นนั่งตักพ่อเนาะ พ่อก็เห็นสิจอยอยู่นั่น
เอาแน่แน่แน่มานี่มานี่
ดูดู นี่มันนั่งกินตรงนี้นี่นี่เราจะมานั่ง
มา มาเนี่ย
นี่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 
มาเร็ว มา
พอใจนั่งลูกนั่ง นั่งลง หมูลูกนั่นชุดเพาะนั่น
แน่แน่แน่มา มาเด้อ มา นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงเลย
เน่เน่ฮะที่นั่งมันดีกว่านั้นไปพี่พอใจ เออเนาะ ไปเลยเด้ออีกคนนึงน่ะนะพ่อ
แน่แน่แน่มามามา มา
โอ้ยเนาะ
มา
ติดพ่อเด้อค่ะพี่พอใจนี่น้องรุ่งนี่ติดใครนี่ อยากไปก็ไปโลดพุ่นนะ
มาเนี่ยถอยมาถอยฮะ
นั่นเห็นบอ
ถอยมาเนี่ยเนี่ย
พี่พอเอ่อพี่พอใจติดพ่อนะคะแม่แม่
เนี่ยชุดหลุดแล้ว มา ถอย เนี่ย
น้องลุงพ่อเอิญไปอยู่เลยนั่นน่ะเห็นบอ
แน่แน่แน่โคนโคน
พ่อก็เลยบ่มักให้ปล่อยแล่นเล่นน่ะนะ
ถอยมามา
พ่อเอิญยากยังสีแล้ว
มาแล้ว
พอพ่อเรียกยากอะค่ะก็ไม่ค่อยปล่อยให้วิ่งน้องลุงวิ่งเล่นเท่าไหร่นะคะแม่
พอใจถอย ถอยมา
โอ้ยเหมือนพี่พอใจเนาะพ่อเลยแบบปล่อยสบายนะเรียกมาก็มานะคะแม่ค่ะติดพ่อเนาะ
เนี่ย เล่นโคลนเล่นโคลนอย่า
พ่อไว้เลยโกรธโกรธ
มานี่
โอ้ยเนาะ ลูกสาวฉัน ลูกสาวฉัน นานเพาะเพาะเพาะท่อน้ำ
แน่แน่แน่มานี่ เก็บมาเก็บมา เก็บมาแล้วนี่มา มาแล้วมา มา
พี่พอใจนี่อยากวิ่งเล่นเลยเด้อดูจากอาการนะแม่
มา มา
อยากเล่นแต่ฝั่งนู้นนะคะ เล่นอยู่นี่นั่นนั่นนั่นวิ่งหน่อยดูหน่อยลูก
เอานั่งลงเร็ว นั่งลง
นั่งลงพี่พอใจนั่งลง
นั่งลง
เบิ้งเบิ้งใส่
มารุ่งมาฮะ
โพก
มารุ่ง มานั่งลงมา
นั่น โอ๊ย
เฮ้ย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 
โอ๊ย อะไรนี่
มามามา เออนั่งลงรุ่งมา รุ่งถอยมา มา
เบิงเบิงเด้อพอ จิหน่อยก็นั่งทับอีกดอก
นั่งลงเลย นั่งลง
มากพอหลายนั่งทับพอเลย
มาแน่แน่แน่มา
นั่นนั่นพ่อเรียกก็มาเนาะพี่พอใจค่ะแม่แม่
มา นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง
พอนั่งลงพอให้นั่งลง
นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะนอนนอนก็ได้นอนนอนนอน
นอนก็ได้อนุอยากนอนนอนนะเอิญ
นอน นอน นอนก็ได้อ่ะ
เอิญ
นอนนอน
เอิญ
นอนเลยนอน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 
อ่ะนอนนอน
นอน
หมูออก
นอนหมูออกพี่เขาจะนอน ออก
เฮ้ย
อ่ะนอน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 
จิกหน่อยนอนตักพ่อยลง <laughs> อันนั้นก็บันตุเตดง
นอนนอนมา มานอน อ่ะ
เออ
เออนอนนอนไปทางนู้นแหละเออ เออไม่ได้นอนตักเออมานอนทางนี้กันเออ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 
เอ
เออให้พิงก็ได้อ่ะ
อ
เอ
เอ
อ
อนี่คนติดพ่อค่ะแม่แม่
เออเอาเอาเดี๋ยวเออ เออนิ่งนอนอ่ะ อ่า อ่านิ่ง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 
อืม นิ่งนิ่งอยากนอนกับพ่อเลยนิ่ง
ไปไหน เอ้ยรุ่งรุ่ง
โอ้ย เรียกกี่คนก็ยังเหนื่อยกว่า
นั่นสนใจของกินอยู่นู่นแล้ว มามามาถอย
ไปนู่นแล้วนะแม่แม่โอ้ยหนีอีกแล้วเด้อค่ะแม่แม่เอิญบ่อยู่ค่ะเบิงบ่เออเบิงค่ะแม่แม่
ถอยมา ถอยมา เอา
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
ไม่เหมือนพี่พอใจนี่ นั่นเห็นไหม
ถอยถอย
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะรอชมคลิปความน่ารักของพี่พอใจในน้องรุ่งฟ้าในรอบต่อๆไปนะคะฝากเป็นกำลังใจพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าด้วยนะคะแม่แม่ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดขออภัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ